พี่ชายพระเอกดังโชว์กร่างใส่ทินโชคกมลกิจก่อนโดนฟาดคำเดียวรีบขอโทษด่วนจากกรณีนายคำสิงห์เนตรน้อยอายุ สี่สิบสาม ปีได้เปิดเผยว่าตนเองได้ไปทำการค้ำประกันการซื้อรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นแคมรี่ในราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทให้กับนายมานะอายุ หกสิบสี่ ปีพ่อของดารานักแสดงชื่อดังคนหนึ่งแต่ถูกบังคับคดีจากศาลจังหวัดขอนแก่นให้ทำการยึดทรัพย์ของตนเองในฐานะคนค้ำเนื่องจากผู้ซื้อไม่จ่ายค่างวดและไม่ยอมคืนรถยนต์ที่ผ่อนซื้อล่าสุดวันที่ ห้า ธันวาคมนายคำสิงห์เนตรน้อยผู้เสียหายมาออกรายการเรื่องเล่าผ่านทางรายการถกไม่เถียงที่ดำเนินรายการโดยทินโชคกมลกิจเล่าว่ารถคันดังกล่าวเขาจะซื้อในชื่อของพ่อพระเอกดังแต่คนใช้จริงๆคือพี่ชายของพระเอกดังซึ่งแฟนของพี่ชายมาขอร้องให้ตนไปค้ำประกันการออกรถคันนี้ให้หน่อยถ้าเขาออกรถได้จะช่วยให้เขาหางานทำได้ทั้งนี้สนิทกันระดับหนึ่งเลยเป็นสาเหตุใจอ่อนค้ำประกันรถให้เขาเมื่อปี หกสาม เสร็จแล้วเขาก็เอารถไปไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งตุลาคม หกสี่ มีหมายศาลมาถึงตนแจ้งว่าทางครอบครัวนี้เขาไม่ได้ชำระค่างวดรถแล้วผ่อนไปได้แค่สามงวดตนเลยเอาหมายศาลฉบับนี้ไปปรึกษากับพ่อของพระเอกคนดังกล่าวซึ่งในหมายระบุให้ตัวพ่อไปขึ้นศาลแต่เขาก็ไม่ไปทั้งนี้ตนได้สอบถามว่าทำไมถึงไม่จ่ายค่างวดรถเขาตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาเป็นเรื่องของลูกชายมีเรื่องอะไรเขาก็จะส่งเอกสารไปให้ลูกชายที่กรุงเทพหมดแต่ลูกเขาก็เงียบเช่นกันด้านนายเอพี่ชายของพระเอกดังในฐานะของผู้ที่นำรถยนต์คันดังกล่าวไปใช้เผยว่ารถคันดังกล่าวยังใช้งานอยู่ทุกวันนี้ซึ่งงวดผ่อนรถตนก็ไม่แน่ใจว่าผ่อนไปกี่งวดเพราะระยะเวลามันนานมากแล้วแต่ยืนยันว่าได้ผ่อนทั้งนี้วันที่ไปปิดยอดรถตนตั้งใจจะไปชำระยอดให้เรียบร้อยอยู่แล้วที่ผ่านมาที่ไม่ได้จ่ายเพราะเจอวิกฤตหลายอย่างทั้งโควิดหรือปัญหาชีวิตในตอนนี้ตนพร้อมจะดูแลทุกอย่างและรับผิดชอบส่วนเงินพ่อหนึ่งแสนนั้นเป็นเงินเก็บของเขาและสัญญาเงินกู้ที่คุณคำสิงห์ทำมาจ่ายงวดละ สองจุดห้า หมื่นก็ให้พ่อเซ็นแล้วแล้วตนจะเป็นคนรับผิดชอบเองซึ่งได้มีการเตรียมเงินไว้เรียบร้อยแล้วแต่คุณคำสิงห์บอกไม่เอาอยากได้เงินก้อนซึ่งตนไม่มีแต่ตนพอมีกำลังที่จะผ่อน สองจุดห้า หมื่นได้ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพิธีกรกำลังพูดอยู่นั้นทางด้านของพี่ชายพระเอกดังสวนกลับผมไม่พูดเยอะหรอกพิธีกรก็อย่ามาพูดเยอะซึ่งทางคุณทินก็สวนกลับทันทีผมพูดเยอะตรงไหนพูดตามที่มีข้อมูลได้ข่าวว่าคุณจะลงสส คุณมาพูดแบบนี้กับผมได้ยังไงจากนั้นทางด้านพี่ชายของพระเอกดังต้องรีบขอโทษพิธีกรทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ